สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Talkative Daily วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เอ๊ะ <laughs> วันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด
วันที่สิบ
วันที่ สิบ
วันที่สิบวันนี้วันที่สิบแต่เป็นการอัดของวันที่สิบเอ็ด
อ๋อ โอเค นั่นแหละ ก็คือคือกันนะครับ
ครับ
ผมอัปเดตของตุรกีแล้วละกัน ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อ สี่หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ คนละ
อืม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวม เก้าร้อยแปด คน แต่ว่าที่น่าดีใจก็คือวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ผมก็งงๆว่ามันอาจจะมีแต่เขาไม่ได้ใส่มาหรือเปล่า
อืม
รู้สึกเลข เลขของเมื่อวานมันน้อยกว่าเนี้ย แต่ว่าที่
เลขของเมื่อวานมันสามหมื่น
เออ ใช่ แปลว่ามันน่าจะมีเพิ่มแหละ แต่เขาไม่ได้ใส่มา โอเค มีเพิ่มนะครับ <laughs>
สรุปว่ามีเพิ่ม
สรุปว่ามีเพิ่ม
โอเคงั้นงั้นมาดูของอ่าประเทศไทยนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าสิบ ราย เอ่อ รวมสะสม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย แต่ว่ารู้สึกว่า เอ่อ ยอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดตอนนี้ของประเทศไทยนะครับ ก็คือ สามสิบสาม ราย
อืม ครับ สามสิบสามราย โอเค
ใช่
ดาวุฒ วันนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง ทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้า
ทำอะไรบ้าง แต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อวานก่อน หลังจากที่อัด Storytelling จบนะครับ ก็ไปอ่านหนังสือ เพราะว่าวันนี้ตอน เก้าโมงเนี่ย จะต้องสอบออนไลน์ ซึ่งเป็นการสอบออนไลน์ครั้งแรกในรอบ สี่ ปีของการอยู่มหาลัยมา เนื่องจากด้วยภาวะโควิด สิบเก้า อะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ทำให้เราไม่สามารถอยู่รวมกันได้นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องสอบออนไลน์ อ่ะ ขอไล่ไปเป็นสเต็ปเลยแล้วกันเนาะ เริ่มเลยก็คือพอถึงเวลาสอบเสร็จปั๊บ ระบบล่ม สิ่งแรกเลยที่เจอคือระบบล่ม แล้วผมก็นั่งกดแบบ รีเฟรช อ่ะ เออ กด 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 ก็ไม่มา แล้วปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ ในคำชี้แจงของอาจารย์อ่ะ บอกว่า เอ่อผมจำได้คร่าวๆนะว่าให้ทำข้อสอบ ไม่เกินแบบให้เริ่มทำไม่เกินเก้าโมงสิบนาทีอ่ะหลังจากนั้น จะไม่ตรวจหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รับคำตอบผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะ
เออแล้ว ผมจำไม่ได้นะไม่ชัวร์นะแต่ประมาณนี้แหละ แล้วเก้าโมงเจ็ดนาทีอะผมยังนั่งกด เอฟ ห้า อยู่เลยอ่ะ
Refresh
เออ
<laughs>
คือ ใจเดี๋ยวตกไปอยู่ตาตุ่มตั้งแต่เช้าเลยอ่ะแบบ เก้าโมงเจ็ดนาทีตอนนั้นอ่ะโอ้เราก็ รัวเลยนะ เอฟ ห้า เอฟ ห้า สรุปว่าได้แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะอย่างเงี้ยฮะแบบระหว่างที่เราทำข้อสอบไปใช่ไหมอะมันก็จะแบบ ล่มแล้วเราก็ต้องพยายามไปกดกดกด refresh อ่ะแล้วมันก็จะกลับมา
อ๋อ
แต่ว่าดีอยู่อย่างตรงที่ระบบอะเขาจะบันทึกคำตอบของเราไว้ให้แบบเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่
อ๋อโอเคดีไม่หายใช่ไหมพิมพ์ไปก็ไม่หาย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า อืม ข้อเสียข้อเสีย ของผมที่ผมรู้สึกว่า เออไม่เชิงข้อเสียดิพูดเป็นความพูดว่าเป็นความยากลำบากส่วนตัวแล้วกันเพราะว่า เอ่อคณะผมเนี่ยมัน ข้อสอบมันไม่เป็นข้อสอบช้อยอยู่แล้วส่วนใหญ่อะนะในเวลาปกติเขาจะเป็นข้อสอบเขียน อืม เป็นข้อเขียนหมดเลยซึ่งเวลามันมาอยู่ในออนไลน์อ่ะมันก็ต้องใช้การพิมพ์
อ
อืม
ืม
มันจะไม่มีการมาติ๊กกขอคองออะครับ มันจะเป็นการพิมพ์แบบพิมพ์ทั้งหน้าพิมพ์ข้อความยาวๆ เหมือนเราเขียนเรียงความประมาณนั้น
อืมครับ
ซึ่งผมก็เป็นคนที่พิมพ์ช้าแล้วก็ ไม่ค่อยได้คุ้นชินกับการพิมพ์อะไรที่มันเยอะๆยาวๆสักเท่าไหร่ ก็มีพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแบบบางทีเราจะพิมพ์สมมติว่าเราจะพิมพ์คำว่าโดยแต่เรากดชิปแล้วแต่เราดันปล่อยเร็วไปหน่อยมันก็กลายเป็นดอเด็กสองตัว เอ่ออะไรแบบแบบนั้นนะครับเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วผมก็ต้องแบบเสียเวลากับตรงนี้ไปเยอะมาก อืม ใช้เอ่อเวลาที่ เวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบก็คือตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยง อืมให้เวลาสามชั่วโมงเท่ากับตอนที่ เราทำข้อสอบ โดยการเขียนเลยอะเวลาเท่ากันเลย อืม ซึ่งในความรู้สึกผมนะผมคิดว่า ควรจะให้เพิ่มมาสักครึ่งชั่วโมงก็ได้แบบป้องกัน การ error อะไรก็แล้วแต่ใช่แบบเผื่อบางคน
ปัญหาทางเทคนิค
เกิดปัญหาอะไรที่แบบไม่ได้คาดคิดก็จะได้มีเวลาเผื่อๆไว้แต่นี่ ข้อสอบสามชั่วโมงแล้วก็หลังจากสามชั่วโมงระบบก็คือตัดออกจากหน้าข้อสอบเลยอ่ะ
โอ้
อืม นั่นแหละครับ แล้วก็
โอเคครับดราม่า
ข้อสอบมีข้อสอบรู้สึกว่าจะแบ่งเป็นสองชุดเนาะ แล้วก็คือเด็กมันก็ลอกกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าข้อสอบมาสองชุด คือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ชุดอะไรบ้าง คือถ้าเกิดเด็กเขาจะลอกกันน่ะ เขาทักไปถาม แล้วถ้าเกิดเขาทักไปถามคนที่แบบข้อไม่ตรงกับเขาอ่ะ มันก็ มันก็ลอกกันยากอยู่ดี แล้วก็ด้วยความที่มันต้องพิมพ์แบบพิมพ์ยาวมาก แล้วก็พิมพ์เยอะมากอ่ะ มัน มันไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งไกด์กันอะว่าแบบ เอ้ย พิมพ์อันนี้ก่อน
อืม
พิมพ์อันนี้หลัง ใช่ไหม แค่เราเอาตัวพิมพ์ของเราคนเดียวอ่ะ เราก็จะไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ คือซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่
อืม
ที่เด็กจะ เด็กจะลอกกัน เด็กจะทุจริตอะนะ
อ๋อเพราะว่าเวลาที่จำกัดทำให้ไอ้ข้อสอบตัวเองเนี่ยก็แทบจะทำไม่ทันอยู่แล้วเลยไม่มีเวลามานั่งปรึกษากัน
ใช่ ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าในความรู้สึกเราข้อสอบวันนี้นะ มันจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป อันนี้คือ คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นข้อดีของวันนี้คือ เขาไม่ได้เห็นว่า เอ้ย เราสอบออนไลน์เราสามารถเปิดหนังสือได้ แล้วอัพข้อสอบให้มันยากแบบโคตรยากอะไรประมาณนั้นเลย เขาก็ยังมีความแบบปราณีเราอยู่ที่แบบ เออ ข้อสอบก็ยังอยู่ในระดับที่แบบ เออ ไม่ได้ง่ายถึงขั้นแบบปล่อยเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ยากแบบเวอร์เลย แล้วก็ผมส่งคำตอบไปตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีพอดีเลย ใช่
<chuckles>
แต่ว่า
เออ
คือ คือกดส่ง คือส่งคำตอบตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า แต่คำตอบอะไปถึงเขาหรือเปล่าอะไม่รู้ <chuckles> แต่เราอะส่งไป
เฮ้ย <chuckles> เออเออเออ
เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ครับ
แล้ว
คร่าวๆการสอบ
ตื่นเต้นไหมครับความรู้สึกตื่นเต้นเวลาสอบในห้องกับสอบออนไลน์มันต่างกันไหมครับ
ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ถ้าเกิดให้ ให้ถามว่าถ้าเลือกได้อะ อยากสอบแบบไหนอะ อยากสอบในห้องมากกว่า อยาก อยากเขียนมากกว่า เพราะว่าไอการ การเขียนผิดเขียนถูกอะ มันจะเกิดขึ้นน้อยมากแบบ คือเราเขียนผิดกันน้อยมากอะครับ คือต่อให้เราเขียนผิดอะ เราก็แบบแค่ขีดออกหรือว่าลบนิดเดียว แต่อันเนี้ยมัน มันง่ายต่อการพิมพ์ผิดมาก แบบบางทีปุ่มมันอยู่ใกล้กัน แล้วเวลาผมพิมพ์อะ เอ่อ หลายคนก็อาจจะพอ พอจะรู้บ้างว่าผมเป็นคนโลเทคใช่ไหม ผมจะจิ้มอย่างเงี้ย ทีละตัว
<laughs> พิมพ์พิมพ์ด้วยนิ้วชี้สองอัน <chuckles>
เออ เออ แบบอย่างเงี้ย ใช้นิ้วชี้พิมพ์อะ ใช่ แต่ถ้าเขียนเนี่ยคือมัน คือความเร็วมันแบบมันเร็วกว่าอยู่แล้วแล้วก็เราจะได้ มีเวลามาตรวจ คำตอบของเราด้วยแต่พอผมทำข้อสอบออนไลน์ใช่ไหมผมไม่ไม่ได้ตรวจคำตอบเลยเพราะว่าเสร็จข้อสุดท้ายก็คือต้องรีบกดส่งอ่ะเพราะว่ามันจะมันจะหมดเวลาอยู่แล้วไม่ทันได้มา
อืม อืมอืม
recheck คำตอบตัวเอง เลย
อืม
ประมาณนั้น ตื่นเต้นครับเป็นประสบการณ์ที่ แปลกดี
ก็
ครับผม
เราต้องไปซื้อของจริงๆเหรอเราแค่ขาดแค่น้ำเองไม่ใช่ไง
โอเค <laughs>
<laughs> แกเอาเลยเหรอ
มีแขกรับเชิญพิเศษครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปตัดแล้วก็เออ
เอ้าแกนี่เหรอ
เออได้แต่เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวผมออกไปซื้อน้ำก็ได้
กำ โอเคโอเค
อ้าวผมออกไปซื้อน้ำก็ได้
อ่าฮะ
แล้วก็ซื้ออะไรอยากออกไปอยากออกไปข้างนอก
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยว่าแล้วแกไม่บอกพี่วะ
โอเคคุณแม่เข้ามารบกวนนิดนึงครับ
<laughs>
เออถึงไหนแล้ว
เออเดี๋ยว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 เล่าเดี๋ยวเล่าต่อด้วยนะว่าเดี๋ยวต้องออกไปทำอะไรไปซื้อน้ำอ่ะ
อ๋อ เออ เนี่ย
อ่าครับ
อ๋อเมื่อกี้ก็คือว่า คิดว่าเออเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นนะครับก็สัตว์โลกก็ต้องปรับตัวไปตามเทคโนโลยีนั้นนะครับ <laughs> การ
ใช่ครับ ถ้า
การพิมพ์การพิมพ์ด้วยนิ้วชี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ
ใช่
เออ
คือใครไม่แกร่งพอก็ สูญพันธุ์
ก็จะต้องตายไปนะครับเราต้องสูญพันธุ์
ใช่ ใครไม่แกร่งก็สูญพันธุ์
เออนั่นแหละประมาณนี้ใช่ไหมสอบ
คร่าวๆประมาณนี้
อืม ผมก็มีสอบวันที่สิบสามเนี่ยอีกสามวัน เออ อีกสองวัน
อ่านหนังสือเยอะแล้วล่ะครับ
ไม่ค่อยเลยเออแล้วก็สอบออนไลน์ครั้งแรกเหมือนกันก็ลุ้นๆเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงกลัวๆเหมือนกัน
เป็นข้อช้อยหรือว่าข้อเขียน เป็นช้อยใช่ไหมแต่แต่ต้องมานั่งวิเคราะห์คิดเองจาก
ข้อ เป็นแบบเป็นกรอกตัวเลข เหมือนกับเขาให้โจทย์มาแล้วก็เรากรอกตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยอืม
ออก
ก็ ลอกกันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าตัวเลขมันมันจะสุ่มคือเหมือนโจทย์คล้ายกันนั่นแหละแต่ว่า สุ่มตัวเลขเราก็ต้องทำแยกกันเองอีกทีครับ
คือใช้สูตรเดียวกันแต่แบบไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวเลขเดียวกัน
อ่าใช่ใช่ ก็ คิดว่าอาจจะเป็นเวลาจำกัดจนไม่มีเวลาปรึกษากันเหมือนกันแหละเขาก็คงป้องกันมาแบบนั้นแหละอืมก็เลย กลัวๆลุ้นๆอยู่เหมือนกันครับ แล้วของรูทมีสอบอีกทีเมื่อไหร่
สอบอีกทีหนึ่งวันที่สิบหก
อืมโอเคเลยโอเคโอเค
วันนี้ก็จะมีเวลา
เดี๋ยว อือฮึ
พักหายใจหายคอสักแป๊บหนึ่ง ใช่
รูทนี่เป็นเด็กเรียนหนักนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบการเรียนดีนะ เดี๋ยวค่อย
<chuckles>
เรียนจบแล้วค่อยมารีวิวชีวิตเป็นนักศึกษาสี่ปีแล้วกัน จริง อันนี้เอาไปติดตามไปใช้กันได้ เดี๋ยวเด็ก เด็ก เด็กเป็นนิสิตนักศึกษาที่เยี่ยม
แล้วเอ่อจริงๆอ่ะมีวิถีชีวิต เอ่ออาจจะหยิบของเพื่อนหรือว่าของคนที่เราแบบเคยเห็นอ่ะอาจจะหยิบมาเล่าด้วยก็ได้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ถึงขั้นพวกเขาอ่ะพวกเขาคือ
อืมอืม
เออ
ได้ได้ได้
ถ้ามีโอกาสนะถ้ามี
เดี๋ยวค่อย
ไว้ค่อยมา
เออเออ
แล้วกัน
ได้ได้ study case อ๋อ
เออ
case study podcast
ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ
เออ เวลารายการก็จะเพิ่มเออนั่นแหละอ๋อเมื่อกี้ผมเดี๋ยว
<chuckles> เรื่องนี้ทางนี้
หลังจากที่เออคุยแล้วก็อัดพอดแคสต์อะไรกันจบเนี่ย เดี๋ยวจะไปไปไปห้างเออ พอออกไปสัปดาห์ละครั้งหรือว่าประมาณสิบวันครั้งก็ออกไปซื้อของแล้วก็ซื้อน้ำเข้ามาอะไรเงี้ยตอนนี้
อืม
น้ำหมดแล้วไม่มีน้ำดื่มแล้วครับ
อืม
นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัด Storytelling Podcast อี พี ที่สองนะ โดยผมจะเป็นคนเล่าเรื่อง อืม
รอฟังรอฟัง
ใช่ใช่สปอยนิดนึงว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับโรคระบาดครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันฟังได้
อ๋อ น่าสนใจ
ใช่ใช่ อี พี หนึ่งออกแล้วนะ ปกสวยนะ <laughs> คนฟังคุณภาพ คนเม้นคุณภาพ สุดยอดมาก
<chuckles> ใครยังไม่ได้ฟังไปตามฟังด้วย
<laughs> ได้ได้ได้ โอเค งั้นประมาณนี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
ครับ